สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับเรื่องข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักจบไปแล้วนะคะมาค่ะหวานก็รวบรวมตัวละครชาย สิบห้า ตัวละครซึ่งก็มีบทเด่นมากๆอยู่ในเรื่องนี้นะคะเรามาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของตัวละครชายทั้ง สิบห้า ตัวละครนี้ดีกว่านะคะมาที่นิ่งยวนโจก่อนเลยค่ะพระเอกของพวกเรานะคะหัวหน้าทีมหกวิถีค่ะซึ่งนะคะเขาเป็นหัวหน้าทีมในการเดินทางไปที่แคว้นอันนะคะกับคณะทูตค่ะแต่เขานั้นเป็นรองหัวหน้าที่ดูแลนะคะกลุ่มของหกวิถีโดยตำแหน่งแล้วเพราะว่าคนที่เป็นหัวหน้าสูงสุดก็คืออำมาตย์จางซงนะคะทีนี้ข้อดีของเขาก็คือเขานั้นบริหารจัดการเก่งแล้วก็มีความโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมนะคะก็คือมีความชี้นำได้เก่งมากๆแล้วก็โจมตีก็เก่งกลยุทธ์ก็เก่งมีสายตานะคะเรียกได้ว่ามีวิชั่นที่ยาวไกลค่ะเข้าใจในเรื่องของของการปฏิรูปด้วยนะคะเน้นในเรื่องของความรักมิตรภาพนะคะรวมทั้งความรักที่เป็นความรักแบบชายหญิงคู่ครองรวมทั้งเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมด้วยนะคะข้อเสียของนิ่งหยวนโจพระเอกของพวกเรานั้นก็คือเน้นเรื่องมิตรภาพความรักแล้วก็ความยุติธรรมมากเกินไปค่ะอะไรที่มันมากเกินไปมันก็กลายมาเป็นข้อเสียนะคะคำพูดของเขาแล้วก็การกระทำของเขาบางอย่างมันก็ไม่สอดคล้องกันนะคะอ้างว่าโอเคชอบทำแบบเนี้ยเป็นอิสระแต่การกระทำก็ถูกจำกัดด้วยความรับผิดชอบอยู่ดีค่ะดังนั้นแล้วบางครั้งนะคะก็เป็นตัวละครที่ไม่รู้ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือว่าหลีกทางให้กับสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าอย่างไรนั่นเองนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของความรักแล้วก็หน้าที่ค่ะตัวละครตัวที่สองนะคะอีซือซานค่ะรับบทโดยคุณฟางอี้หลุนนะคะข้อดีของเขาก็คือเขานั้นอ่อนโยนเข้าถึงจิตใจของผู้หญิงสามารถทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆมีความสุขได้นะคะแล้วก็เก่งศิลปะการต่อสู้แล้วก็เก่งในเรื่องของการปลอมตัวรวมทั้งนะคะมีความจงรักภักดีค่ะกับนิ่งหยวนโจมากกล้าโจมตีเมื่อได้รับคำสั่งนะคะข้อเสียของอีซือซานก็คือเขาน่ะใจอ่อนเกินไปต่อผู้หญิงค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเขาเลยนะคะเขานั้นนะคะอาจจะมีเอ่อเขาเรียกได้อะไรเดี๋ยวมีชีวิตที่ที่เสื่อมโทรมลงอะแต่ว่าหลังจากที่ถูกพามาถูกทางเรียบร้อยแล้วเขานั้นก็คือยังไงดีเริ่มฆ่าตัวเองตายก็คือเขาเป็นคนที่มีความใจอ่อนมากเกินไปนะคะณจุดนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อเสียของอีซือซานค่ะมาที่ตัวละครตัวที่สามนะคะหลี่ทงกวงค่ะรับบทโดยน้องช้างหัวเซินหรือว่าช้างฮวาเซินนะคะข้อดีก็คือสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆได้แล้วก็มีความอดทนสูงนะคะมีโชคลาภเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะนารีอุปถัมภ์อยู่รอบกายเลยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถคือมีมีเล่ห์กลบ้างแล้วก็เป็นผู้ที่เอาเปรียบผู้คนได้ อันนี้จัดเป็นข้อดีนะคะ ข้อดีของหลี่ถงกวงคือรู้จักการเอาเปรียบผู้คนได้ด้วยค่ะ ข้อเสียนะคะเขานั้นยึดติดกับอดีตมากเกินไป แล้วก็ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมามากเกินไปค่ะ ไม่ไม่รู้จักการใช้ชีวิตให้มีความเก๋ไก๋ศิวิไลนะคะ แล้วก็มีความผิดปกติทางด้านอารมณ์นะคะ มีความขึ้นขึ้นลงลงข้าต้องการใครสักคนเพื่อมาเตือนข้าเป็นครั้งคราวค่ะ นี่ก็คือข้อเสียของไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็จุดที่มันเป็นแบบว่าห้าตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความหุนหันพลันแล่นมากๆ นี่ก็คือหลี่ถงกวงในความคิดของหวานนะคะ ต่อมาตัวละครหยวนลู่ค่ะ รับบทโดยน้องเฉินโยเหวยนะคะ ข้อดีคือเป็นผู้ชายที่เรียบๆง่ายๆ ใจดีมีเมตตาร่าเริง มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็กล้าที่จะหัวเราะเยาะตัวเองดังๆด้วย แล้วก็รู้นะคะ ยอมรับเต็มใจทุกอย่างว่าตัวเองอายุสั้นก็ยอมรับได้ แล้วก็มีความช่วยเหลือนะคะ เต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างดี ข้อเสียก็คือค่ะก็โรคประจำตัวนั่นแหละ ไม่มีทางรักษาโรคประจำตัวได้ ก็เลยทำให้เป็นคนที่ไม่กล้าที่จะตกหลุมรัก แล้วก็มีชีวิตที่ไปผูกพันกับผู้หญิงที่เขารักนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วเขาเป็นคนที่ดื้อรั้นค่ะ คำว่าดื้อรั้นก็คือเขานั้นจะไม่ค่อยคำนึง แล้วก็คิดถึงว่าตัวเองจะต้องหวงแหนชีวิตนะคะ ซึ่งมันสั้นของตัวเองเนี่ย ก็คือไม่ค่อยเป็นห่วงในจุดนั้น ก็เลยอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ นี่ก็จัดว่าเป็นข้อเสียละกันนะคะมาที่ตัวละครตัวที่ห้านะคะ เฉียนเจ้าค่ะ เฉียนเจ้ารับบทโดยคุณหวังอี้เจ๋อนะคะ ข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนมีความรู้ความสามารถในหลายๆแขนงเลย กล้าที่จะรัก กล้าที่จะเกลียดนะคะ คือพูดตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่ที่หลอกได้ยากไอ้คนเนี้ยนะคะ เฉียนเจ้าเนี่ย ที่สำคัญคือรู้จักมีความรู้ทางด้านแพทย์ สามารถรักษาคนไข้ได้จุดนี้เรียกว่าเป็นข้อดีนะคะข้อเสียของเขาคือเป็นคนที่จิตใจไม่แน่วแน่ แล้วก็คือเป็นคนใจอ่อน แล้วก็เผชิญหน้ากับทุกคนแล้ว เผชิญหน้ากับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าเขานั้นมักจะเอ่อลืมนะคะ รายละเอียดบางอย่างไปนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขานั้นเป็นคนใจแข็ง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนใจอ่อนมากๆเลยนะคะ ซึ่งบทบาทของเขาในเรื่องทำให้พวกเราคือในในเวอร์ชันละครทำให้รู้สึกประหลาดใจมากนะคะ เอาล่ะ มาที่ตัวละครซุนหลางบ้างค่ะ ตัวละครซุนหลางรับบทโดยคุณหลี่หวนนะคะ เห็นเขาในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ในบทบาทของดาราสมทบค่ะ ข้อดีนะคะ เป็นคนที่เอาใจใส่นะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่ที่น่ารักชอบของนิ่มๆ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายขนฟูๆ แมวขนฟูๆ ชอบหมดเลยนะคะ เขามีบุคลิกที่ดีใจดีค่ะ เหมาะที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานมากๆนะคะ เพราะว่ามีความรักให้กับมิตรภาพแล้วก็รักเพื่อนฝูงสุดๆค่ะ นอกจากนี้แล้วตัวละครซุนหลางเป็นตัวละครที่ไม่เคยสร้างปัญหาเลยนะคะ ทั้งเรื่องเนี่ยไม่เคยเห็นซุนหลางสร้างปัญหาเลยค่ะมาที่ข้อเสียของซุนหลางกันบ้างนะคะ คือด้วยความที่ที่เขาไม่มีการสร้างปัญหาใดๆเลย นั่นก็หมายความว่าเขาขาดการแสวงหา แล้วก็ความทะเยอทะยานนะคะ เขาเป็นคนที่แบบเป็นเส้นตรงนะคะขาดความโหดเหี้ยมในสนามรบค่ะแล้วก็เหมือนกับเขาชอบโหวกเวกโวยวายนะคะจุดนี้เอาเป็นข้อเสียละกันค่ะแล้วก็ชอบที่จะอยู่เป็นเป็นกลุ่มๆคือเขาเขาไม่ชอบที่จะอยู่คนเดียวนะคะถึงแม้ว่าเขานั้นจะชอบในการอุ้มสัตว์ที่มันขนนุ่มๆก็ตามค่ะเรียกได้ว่านะคะเขานั้นเป็น เป็นคนยังไงดีทำงานได้ตลอดทั้งเวลาในแล้วก็เวลานอกงานราชการนะคะเพราะว่าเขานั้นเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆค่ะมาถึงท่านอำมาตย์ตู้บ้างนะคะท่านที่เจ็ดนะคะตัวละครตู้ฉางฉีค่ะเป็นตัวละครที่ข้อดีคือซื่อสัตย์นะคะต่อจักรพรรดิมากๆมีความรักแคว้นรักชาติสุดๆปฏิบัติตามหน้าที่โคตรๆมีความรู้แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างไม่ละอายใจอะไรแล้วนะคะ แล้วก็มีความคือคำถามต่างๆที่พูดออกมาบางครั้งมีความเอ่อเรียกว่าไร้ยางอายในตอนที่ถามนางเอกของพวกเราอะไรแบบนี้แต่ว่ามันไปรวมอยู่ในข้อดีของเขาคือเขาปฏิบัติตามหน้าที่ของการรักชาติชาติเขาคือแคว้นอู่นั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะตัวละครของท่านอำมาตย์ตู้ช้างฉีนี่ก็จะเป็นตัวละครที่ไม่เคยสูญเสียศักดิ์ศรีเลยไม่ว่าจะอยู่ในยามไหนนะคะยามวิกฤตก็ยังคงมีศักดิ์ศรีอยู่ค่ะข้อเสียข้อเสียของท่านอำมาตย์ตู้ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะอวดรู้แล้วก็ความคิดค่อนข้างจะล้าสมัยนะคะ <laughs> คือเขาชอบที่จะเทศนามากอ่ะชอบบ่นบ่นบ่นนะคะเพราะว่าเขานั้นอ่ะมีประสบการณ์ชีวิตผ่านมาเยอะเขาเป็นข้าราชการที่เกษียณไปแล้วเนาะสำหรับอำมาตย์ตู้นะคะเขามีความภาคภูมิใจในตนเองมากเกินไปนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยบางครั้งก็มองสิ่งต่างๆเนี่ยผิดไปคือมัวแต่เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอมาเอามามองโลกแบบนี้นะคะซึ่งซึ่งเขานั้นเป็นฝ่ายฝ่ายบุญไม่ใช่ฝ่ายบูไงพอได้มาเดินทางร่วมกับฝ่ายบูแล้วบางทีก็คือเอ่อสิ่งที่เขาคิดมันไปขัดขวางนะคะวิธีการทำงานของกลุ่มของนิ่งหยวนโจรวมทั้งเหลินหลูอี้แต่โดยรวมแล้วท่านอำมาตย์ตู้เป็นคนดีมากๆนะคะก็ยังไปอยู่กับองค์หญิงของพวกเราที่แคว้นอันค่ะตัวละครตัวที่แปดนะคะอำมาตย์จางซ่งนะคะรับบทโดยคุณจางเล่ยค่ะก็ได้เห็นหน้าของดาราผู้อาวุโสท่านนี้ในหลายๆเรื่องเลยนะคะคุณจางเล่ยข้อดีคือเป็นคนที่เข้าใจนะคะการเมืองอย่างลึกซึ้งเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีกลยุทธ์ที่ที่เก่งแล้วก็มีความโหดเหี้ยมด้วยนะคะเป็นผู้นำที่ที่เก่งแล้วก็คอยจริงๆเขารักลูกน้องนะเขาก็คอยดูแลลูกน้องนะคะแล้วก็เกิดมาคือดูออร่าเขาแล้วก็คือเกิดมาเพื่อเป็นเป็นข้าราชการระดับสูงนั่นแหละข้อเสียก็คือนะคะเขาเป็นคนที่ใจแข็งเกินไปแล้วก็เห็นแก่ตัวเกินไปมีความเล่นพรรคเล่นพวกมากเกินไปค่ะแล้วก็คนต่ำต้อยอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขานะคะคือคือเหมือนกับว่าเขานั้นมี ความรุนแรงให้กับลูกน้องด้วยแหละก็อย่างที่เราได้เห็นในช่วงฉากแรกๆนะคะก็จะมีความความโหดๆแต่ก็เข้าใจได้เนาะเพราะเขาดูแลเป็นหัวหน้าของหน่วยหกวิถีนะคะนี่ก็คือจางซ่งนั่นเองค่ะมาถึงนะคะเติ้งหุยบ้างเติ้งหุยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่หวานชอบเนาะในในช่วงหลังนะคะในช่วงหลังในช่วงแบบหกตอนหลังเนี่ยเป็นตัวละครที่หวานชอบมากเลยค่ะ ผู้ที่รับบทเติ้งหุยนะคะนั่นก็คือคุณจางฝานนั่นเองข้อดีของเติ้งหุยนะคะก็คือเขาสามารถที่จะมีแบบรู้อะความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างความคับข้องใจของเขานะคะกับสิ่งที่ที่เขาต้องรับผิดชอบค่ะแล้วก็เขามีทักษะการจัดการที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะเขาเป็นหัวหน้าของกลุ่มจูอี้เว่ยค่ะองครักษ์ชุดแดงนะคะในช่วงเวลาที่วิกฤตเนี่ยก็คือในที่สุดคือเหมือนกับว่าเติ้งหุยเนี่ยไม่เคยลืมเลยความตั้งใจเดิมของเขาแล้วก็จุดมุ่งหมายของเขาแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะกับผลประโยชน์ของชาติมากที่สุดนะคะนี่ก็คือความเป็นเติ้งหุยค่ะข้อเสียคือเขาเป็นคนใจแคบแล้วก็ชอบเก็บกดความแค้นเอาไว้ในใจเขามีความแค้นไปหมดเลยในชีวิตของเขาผ่านมาเยอะ <laughs> ก็คือไม่ว่าคนในครอบครัวของเขานะคะอย่างอย่างคนในครอบครัวที่สนิทเนี่ยก็โดนหนึ่งในในกลุ่มนักฆ่าขององค์กรองครักษ์ชุดแดงเป็นผู้ฆ่าไปอันนี้ก็แค้นอีกนะคะตอนที่ดูแลในช่วงแรกๆก็จัดการคนในคนในจูอี้เหวยนี่เยอะมากๆเลยแล้วก็มีความแค้นกับชาวเป่ยผานเนาะเป่ยผานนี่ชอบเข้ามาแล้วก็ฆ่าคนในตระกูลเขาไปตั้งแปดคนนะคะผู้อาวุโสทั้งนั้นเลยค่ะก็เลยทำให้เขาก็เกลียดพวกเป่ยผานมากๆก็คือเอาเป็นว่าเขาเขารักครอบครัวตัวเองแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรกดเก็บกดกับความแค้นค่ะแล้วก็ชักจูงให้เขานั้นเข้าไปกับลูกน้องได้ดีในบางครั้งสิ่งต่างๆก็เขาเป็นคนที่เข้มงวดมากเกินไปแล้วก็เป็นคนที่ลังเลไปมาในบางครั้งนะคะก็อันนี้เป็นข้อเสียของตัวละครเติ้งหุยซึ่งเราเห็นมาโดยตลอดประมาณสามสิบตอนแล้วหลังจากนั้นนะคะในตอนที่สามสิบห้าไปจนถึงสี่สิบเราจะได้เห็น แง่ดีของเติ้งหุยทั้งนั้นเลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ทำให้ นางเอกของพวกเราไม่ตายนะคะช่วยชีวิตของเหรินซินนั่นเองค่ะมาที่ตัวละครตัวที่สิบนะคะนั่นก็คือหลี่ชินหรือว่าหลี่ซุนซึ่งตัวละครตัวนี้คือจักรพรรดิเฒ่าแห่งแคว้นอันนั่นเองนะคะชมเชยค่ะตบมือให้หน่อยสำหรับคุณอินจูเชิงนะคะคุณอินจูเชิงนี้เป็นตัวละครเป็นนักแสดงที่รับบทนี้นะคะเล่นได้ดีจริงๆ <laughs> เล่นได้เหมือนคนแก่โรคจิตจริงๆเลยนะคะมีความทะเยอทะยานมีความบงการนะต้องต้องต้องครอบงำทุกสิ่งอย่างนะคะแล้วก็มีความระแวดระวังค่ะเรียกว่าถ้าเป็นข้อดีอันนี้หวานกำลังพูดถึงข้อดีต้องใช้คำว่าระมัดระวังใช่ไหมฮะแต่ถ้าข้อเสียก็คือแม่งโคตรระแวงนะ เอาเป็นว่าข้อดีไปก่อน มีความระมัดระวังตัวเองสูง รักตัวเองมาก แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันที่แข็งแกร่งนะคะ เป็นจักรพรรดิที่ฉลาดนะคนนี้นะคะ แต่ก็ตายด้วยด้วยความความเขาเรียกว่าอะไรความความคิดไม่รอบคอบของตัวเองนะคะ ข้อเสียค่ะ ข้อเสียคือเขาเห็นแก่ตัวมากเกินไปมากเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่จริงจังกับชีวิตของคนที่รักเขา แล้วก็คนที่เขานั้นรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของฮองเฮาซึ่งก็เป็นเป็นผู้หญิงที่เขารักมาตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็กเป็นคู่รักในวัยเด็กกันมาเลย แล้วก็มาแต่งงานก็ยังสามารถจะฆ่าได้ แล้วก็ยังมีเหล่าบรรดาลูกชายเนาะลูกชายคนโต ลูกชายคนเล็กอะไรแบบนี้ก็ล้วนแต่นะคะล้วนแต่เขานั้นรักตัวเองมากกว่าก็คือพ่อรักตัวเองมากกว่าที่จะรักคนอื่นๆค่ะแล้วก็ข้อเสียนะคะของจักรพรรดิแคว้นอันนั่นก็คือเป็นผู้ที่เนรคุณนะคะแล้วก็ต้องการจะได้กำไรแล้วก็ผลประโยชน์อยู่ตลอดเวลานะคะมาที่ตัวละครตัวที่สิบเอ็ดค่ะท่านหยางค่ะหยางชิงหยวนรับบทโดยคุณจางเทียนหยางนะคะหยางชิงหยวนนี่ก็คือฮ่องเต้ของแคว้นอู่นั่นเองค่ะข้อดีก็คือนะคะเขานั้นรู้จักแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมีความอ่อนน้อมเนาะยินยอมยินดีรับความพ่ายแพ้เมื่อต้องเผชิญกับอันตรายนะคะแล้วก็ข้อดีเอาตรงนี้ได้ไหมมีความหวงแหนชีวิตของตัวเองเป็นพิเศษ <laughs> รู้จักการเจรจาต่อรองเงื่อนไขนะคะแล้วก็มีความสามารถในการปกป้องตนเองมากนะคะนี่พยายามสุดๆเลยนะหวานก็พยายามสุดๆหาข้อดีของไอ้ตัวละครตัวนี้นะคะฮ่องเต้ฮ่องเต้แคว้นอูค่ะข้อเสียค่ะคือเขานั้นรักความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คือรักความมีหน้ามีตานะคะดังนั้นแล้วคำว่าเนรคุณมันก็เลยมาค่ะก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มของวิถีสวรรค์ที่ต้องมาคุ้มกันจักรพรรดินะคะเขาก็ต้องเดินทางมากับจักรพรรดิด้วยแล้วจักรพรรดิโง่นะคะไม่ทันไม่ทันแบบขุนนางกังฉินที่แบบคอยยุยงให้ออกศึกทั้งๆที่ตัวเองไม่มีความพร้อมอะไรเลยนะคะก็กลายเป็นว่าทำให้กลุ่มของฉายหมิงวิถีสวรรค์ต้องเสียชีวิตไปนะคะก็เนรคุณอีกนะคะไม่ยอมล้างมลทินให้สักทีในช่วงแรกนะคะก่อให้เกิดข่าวลือแย่ๆเกี่ยวกับไอ้วิถีสวรรค์นะคะแล้วก็ ข้อเสียก็เหมือนกับว่าเผาสะพานเมื่อข้ามแม่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้แหละค่ะอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มีความคิดไตร่ตรองน้อยมากนะคะความจำก็สั้นคือคือเขาเป็นคนที่ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นผู้นำอ่ะอันนี้คือข้อเสียของหยางชิงหยวนนะคะจักรพรรดิของแคว้นอู่ค่ะแล้วในที่สุดแล้วในละครเขาจบชีวิตด้วยระเบิดนะคะมีระเบิดพีชีพที่ได้รับการถวายมาจากชาวเป่ยผานนั่นเองนะคะมาที่ตัวละครตัวที่สิบสองค่ะหยางชิงเจี้ยนนะคะหยางชิงเจี้ยนรับบทโดยคุณเจิ้งเขอหลางค่ะข้อดีคือมีความใกล้ชิดทางด้านอารมณ์นะคะแล้วก็ คือเป็นผู้ที่สามารถจะเอาชนะใจคนได้ดีเลยนะคะ เหมาะแก่การเป็นผู้นำแล้วก็มีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆนะคะ คือหยางชิงเจี้ยนนี่ก็คือตันหยางอ๋องนะเพื่อนๆ ข้อเสียก็คือตันหยางอ๋องนั้นเป็นผู้ที่ไม่มีความโหดร้ายเพียงพอค่ะ แล้วก็มีความรักให้กับฮองเฮาเซียวมากเกินไป คือเอื้ออำนวยนะคะ เอื้ออำนวยทุกสิ่งอย่างแล้วก็ผลประโยชน์เนี่ยก็ให้ผู้หญิงมากเกินไปแล้วนอกจากนี้แล้วก็มีความไว้วางใจให้กับพี่ๆน้องๆมากเกินไปนะคะ แต่แต่ถามว่ามีความทะเยอทะยานอยู่ไหมก็มีอยู่ ใช้คำว่าอะไรดีเล็กน้อยไหมเออ <laughs> ในเวอร์ชันละครดูดูเล็กน้อยนะคะ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาก็ได้ขอแค่มีชีวิตรอดอยู่นะคะ ก็เป็นว่าค่ะเขาเป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะถูกครอบงำได้ด้วยได้ด้วยความรักนะคะ นั่นก็คือฮองเฮาเซียวอ่ะเอาง่ายๆตัวละครตัวที่สิบสามค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ เจ้าเจิ้งนะคะ เจิ้งชิงอินค่ะ อดีตนะคะ อดีตคนรักขององค์หญิงหยางอิงของพวกเรานะคะ รับบทโดยน้องเจ้าหวนหรันนะคะ น้องเจ้าหวนหรันก็เล่นมาหลายเรื่องแล้วก็ออกแนวแนวนี่แหละ แนวแนวเทาๆนะคะ ข้อดีก็คือเขานั้นเป็นผู้ที่ประจบประแจงเต็มใจที่จะเอาใจผู้นำใครมีอำนาจ ใครมาเสนออำนาจให้เขานะคะ แบบตำแหน่งดีๆอะไรเงี้ย เขาก็รับข้อเสนอเต็มใจที่จะรับ เออ อันนี้เป็นข้อดีใช่ไหม <laughs> แล้วก็เก่งในเรื่องของของการเลือกข้างนะคะ แล้วก็เข้าใจจิตใจของผู้หญิงค่ะ พูดจาไพเราะ แล้วก็จริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยความ ความคิดอันอันชาญฉลาด เออ พอดีหวานกำลังพูดถึงข้อดี ถ้ามันเป็นข้อเสียเราก็ต้องบอกว่ามีความเจ้าเล่ห์โกหกนะคะ หลอกลวง เออ นั้น <laughs> มันก็เป็นข้อดีไม่ได้เนาะ อ่า ข้อดีก่อน ก็เต็มไปด้วยความคิดอันชาญฉลาดนะคะ ถ้าเกิดไม่ชาญฉลาดก็คงจะมาหลอกล่อองค์หญิงของพวกเราให้รักเขาไม่ได้ค่ะ ข้อเสียก็คือความอดทนนั้นนะคะ น้อยค่ะ อดทนน้อยแล้วก็การพรางตัวนะคะ ไม่ยังไม่ละเอียดเพียงพอ แล้วก็การประเมินเสน่ห์ของตัวเองค่ะ ก็เหมือนกับว่าประเมินว่าตัวเองนั้นหล่อเหลา แล้วก็องค์หญิงนั้นรักตัวเองโพดๆมากเกินไปนะคะ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นข้อเสียเพราะว่าประเมินคู่ต่อสู้ต่ำไปนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายสายตาสั้นนะคะ คนนี้อ่ะต่อมานะคะ ตัวละครตัวที่สิบห้าค่ะ ลีเจินเย่ค่ะ ลีเจินเย่นะคะ องค์ชายรองรับบทโดยนะคะ นักแสดงที่ชื่อว่าน้องหยวนลั่วหางนะคะ หยวนลั่วหางก็เห็นเขามาหลายเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ ก็ข้อดีก็คือสามารถปรับตัวนะคะ แบบเออลู่ไปตามลมค่ะ เป็นต้นหญ้านะคะ ลู่ไปลู่มา แล้วก็ <laughs> เรียกได้ว่ามีความอ่อนน้อมเป็นพิเศษ เพราะว่ามักจะคานเข่าหาท่านพ่ออยู่เป็นประจำนะคะเออ แล้วก็มีความเขาเรียกอะไร มีความมีความนับถือตนเอง ก็คือเหมือนกับว่าตัวเองนั้นเป็นองค์ชายรองเนาะ เป็นลูกของฮองเฮาก็มีความ มีความหยิ่ง แล้วก็รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นราชวงศ์นะคะ แต่ว่า ก็คือยังมีความทะเยอทะยานมาก อันนี้มันก็เป็นข้อดีไหมเอ่ย แต่ณจุดนี้นะคะ มันข้อเสียมันแย่กว่า เป็นคนที่ไม่มีมโนธรรมค่ะ คนที่สามารถนะคะ จะแบบว่าร่วมมือกับศัตรูให้เข้ามาฆ่าคนในประเทศชาติของตัวเองได้เนี่ย ต้องเรียกเลยว่าไม่มีมโนธรรมโคตรๆ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่สมควรที่จะไม่คู่ควรกับการที่ได้เป็นสายเลือดของราชวงศ์นะคะ แล้วก็มีความอาฆาตพยาบาทด้วยเนาะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำสิ่งเลวร้ายมากมายเลยสำหรับไอ้เจ้า องค์ชายรองหลี่เจินเย่นี่นะคะ ก็เรียกว่าไม่มีความเห็นอกเห็นใจใครเลยโดยธรรมชาตินอกจากผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ นิสัยไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำเลยค่ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวละครตัวที่สิบห้านะคะ ตัวละครสุดท้ายที่หวานขอพูดถึงตัวละครผู้ชายที่ชื่อว่าหลี่โซจีค่ะ หลี่โซจีนี่นะคะก็คือองค์ชายใหญ่นั่นเองรับบทโดยคุณเย่เซียวเหวยนะคะ ก็เห็นหน้าเขามาหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ ข้อดีขององค์ชายใหญ่ก็คือเขานั้นนะทัศนคติเขาดีนะ แล้วก็มีความมั่นใจในตนเองสูงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะยกย่องผู้นำคนคือมีมีความสามารถในการพูดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยค่อนข้างจะรักองค์ชายใหญ่นะไอ้จักรพรรดิแคว้นอันที่เป็นจักรพรรดิเฒ่าอ่ะแบบรักองค์ชายใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่สื่อสารเก่งนั่นเองค่ะ จุดอ่อนก็คือเป็นคนโง่โดนหลอกง่ายนะคะ แล้วก็คือปกติแล้วเนี่ยคนโง่มีสองแบบคือโง่โดยธรรมชาติเลยกับคือกับโง่แบบคือโง่โดยธรรมชาติกับโง่แบบที่ไม่ฟังใครนะคะ <laughs> คือบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าถือตัวเองมากเกินไปนี่ก็คือองค์ชายใหญ่คือข้าเนี่ยองค์ชายใหญ่ข้าถือยศถือศักดิ์มากเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วลูกน้องพูดหรือว่าเพื่อนพูดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะฟังนะคะ ถือตัวค่ะ ก็ไม่สามารถจะแยกแยะได้นะคะ อันไหนถูก อันไหนผิด อันไหนสำคัญ อันไหนควรจะละเว้นอะไรแบบเนี้ย ก็กลายเป็นว่านะคะ ทำให้ ทำให้ คือจิตใจเขาก็ไม่ดีด้วย มีความโหดนั่นเองค่ะ ก็เขาก็ไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานกับใครนะคะ เพราะว่าก็พร้อมที่จะฆ่าได้หมดสำหรับตัวละครองค์ชายใหญ่นะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีเพิ่มเติมไหมเอ่ย แล้วก็ท่านใดนะคะ มีความเห็นเพิ่มเติมแล้วก็อยากจะพูดถึงตัวละครตัวไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกับหวานได้นะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ